ต้อนรับทุกคนก่อนดี
เออดีกว่าดีกว่า
Welcome to PEBACA
ในที่สุดก็ถึงวันนี้สักที
สวัสดีครับ SingtoPrachaya ครับผม
สวัสดีครับออฟจุมพลครับ
สวัสดีครับ Tay tawan ครับ
สวัสดีครับ Newwiee ครับ
เอาจริงเราแนะนำตัวไปแล้วนะแต่ผมอยาก sound check บ้างว่ามีใครมาจากไหนบ้างได้ไหม
ก็เลยให้ทุกคนแนะนำตัวทีละคน
ทีละคนจบคนสุดท้าย
พอจบคนสุดท้าย
เริ่มตั้งแต่คนแรกเลยครับเชิญเลย
แนะนำตัวเสร็จ 12 ชั่วโมงพอดีผมว่า
ขอเสียงเป็นไทยแฟนกับ
inter fan
international fan ใช่ไหม
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ขอเลยเดี๋ยวนะขออีกครับเคยไปงานวัดกันไหมฮะ
พูดถึงงานวัดเนี่ยล่าสุดเลยสถานการณ์ล่าสุดนิวออฟ เต้ ไปเล่นงานวัดกันมา
ซึ่งเป็นครั้งแรกของเต้
ครั้งหลายครั้งของนิว
ครับขอบคุณที่บอกฮะขอบคุณนะ
ไม่ตอนนั้นไปหาคริสตอนนั้นคนสามคนตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์คริสแต่เซอร์ไพรส์กว่าพวกคริสกลับไปแล้ว
ครับซึ่งผมอ่ะมาเห็นตอนว่าพวกพี่ถึงงานแล้วตอนผมถึงบ้านพอดีเลยครับ
ก็ลืมปรึกษาก่อน
ใช่ใช่ไม่เป็นไร
ไงเซอร์ไพรส์
แต่คือนั่นหมายความว่าพี่นี่ไปเก็บ reference มาหมดแล้วว่าเฮ้ยงานวัดเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเจอกับอะไรบ้าง
โอ้โหตุ๊กตา
เราไปยิงปืนตุ๊กตามา
เป็นไงความแม่นของคุณเป็นยังไงบ้างฮะ
ใครที่เก่งสุด
อ่ะใน3คน
ไอ้นิวกระจอกสุดอะครับ
ไม่รู้ทำไมมัน
เพราะว่าปืนอาจจะเป็นปืน
เป็นเพราะปืน
อาจจะเป็นเพราะปืนก็ได้
หรือเป็นเพราะใจสั่น
ตอนนั้นยังไม่มีอาการ
เขาอาจจะใจสั่นเพราะเขาอยู่กับพี่เตหรือเปล่า
คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
ใจสั่นยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้นิวด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
ให้เธอเตรียมตัวนะถ้าสมมติเธอทำท่าจะไม่ไหวขอให้ส่งซิกอะไรสักอย่างมา
ได้ยินยังได้ยินแล้ว
ได้ยินหนูไหมได้ยินหนูไหม
คือ
ฮัลโหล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 มาแล้วโอเคไปอย่างข้างหน้าอย่างเงี้ย
อยากหน้าเห็นตาอยากหน้าเห็นตา
เราเดินแต่ว่าเรายังไม่ได้มองทุกคนไงเดี๋ยวเราเดินไปมองข้างหน้าแต่จริงๆต้องบอก
สวัสดีนะครับ
แฟนๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะ
ไม่ใช่แค่แฟนๆตรงนี้นะครับแฟนๆที่กำลังรับชม live stream อยู่ก็ enjoy กับพวกเราได้นะ
สวัสดีครับ ข้างหลังเป็นยังไงอะข้างหลังอะข้างหลัง โอ้โห
เฮ้ยวันนี้ผู้ใหญ่เยอะไปสวัสดีผู้ใหญ่ก่อน
ไปเร็ว
คือไม่ใช่หรอกที่เดินมาจะมาแวะตรงนี้ก่อน
ภูวิน
สวัสดีครับพี่ภูวิน
ไปเดี๋ยวรอฉัน
ครับเอ้า
หลาย
พี่หลุยพี่สตางค์สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ดีมากๆที่พวกพี่แวะมา
พวกผมแสดงเป็นไงบ้างครับพี่
โอเคไหมครับ
ใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ไอ้หลุยบอกว่าพวกมึงตั้งใจทำงานกันเลยดิวะ
คีนลูก ไปฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้น เขาน้อยใจ
สองคนนี้น่าจะดูเหงานิดนึงนะ
ดีเนาะเดินไม่รอเลย
ให้ลื้อไปคนแรกเลย
ให้เลือกคนเดียวไม่แบ่งใครเลย
ให้ลื้อคนเดียวเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีฝั่งนี้ด้วยฮะ
สวัสดีครับ
ข้างบนด้วยนะ
หิวข้าวแช่ขึ้นมาเลยครับ
ยอดไม่มาเหรอ
บนสแตนด้วยบนสแตนด้วยสวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีฮะ
ด้านบนสวัสดีนะครับทุกคน
คนคุ้นเคยทางนั้น
พี่เต้เก่งอะไรเพิ่งร้องไปสองเพลง
ใครว่า
เขาชม
ยังนั้นเหรอ
ขอบคุณนะครับมี taste มากเลย
ไม่แต่ ตั้งแต่ตอนถ่ายรูป benefit แล้ว เดินขึ้นมา โชว์สนุกมากเลยค่ะ
ยังไม่ได้เริ่มเลยคอนเสิร์ต เอาใจกันสุดๆ
ไม่แต่ว่าจะบอกว่าวันนี้เนี่ยทุกคนมีแบบบงกันใช่ไหมแท่นไฟอยากให้ทุกคนแบบ
จริงไหนชูหน่อย
ใครมีบงบ้าง
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศงานวัดของเรา
เป็นงานที่ติดแกรมสุดๆ
อะไรนะ
ยังไม่เห็นเลย
ก็ต้องพาไปดูสิฮะ
อ๋อเพราะนี่อยู่แค่หน้างาน
เหมือนเราวิ่งมาถึงหน้างานแล้ว
ใช่
เรากำลังเข้าไปข้างใน
ใช่ตรงนี้เป็นดินลูกรังอยู่เลยเดี๋ยวข้างหน้าจะมีแบบหลุมเป็นซุ้มงานวัดละจะเข้าสู่บริเวณวัดแล้วตอนนี้คืออยู่หน้าวัด
ใช่ ไปเลยไหมล่ะ
ไปเลยอยากดูหรือยังครับทุกคน
เฮ้ยแกบอกว่า ไอ้ที่เพื่อน
อ่ะ
พร้อมกันได้ไหม
หนึ่งสอง
สาม โอเค
เร็ว
โอเค
หนึ่งสองสามพร้อมกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูบรรยากาศข้างในกันเลย